ผมกับ พี่ตันนะครับอสชคตกะลุวอนะครับ มีกิจกรรมดีๆ เข้ามาทำในพื้นที่อีกแล้วครับพี่น้องจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับนะครับพี่ตันครับเชิญครับ
อสถือกำเนิดเกิดจากชาวบ้าน รวมกันต่อต้าน
ตอนนี้เราเป็นเด็กใช่เรายังไม่มีหน้าที่เรายังไม่มีภาระแต่ถาม
ศัตรูผู้มาข่มเห ง
สู้ด้วยเกียรติ
ว่า ต่อไปเราต้องโตเป็นผู้ใหญ่ไหม
ไม่เคยคิดเกรง
คณะกรรมการในหมู่บ้านก็จะจัดตั้งเป็นคณะกรรมการในหมู่บ้าน
วินัยเราเคร่งเก่ง กล้าอาสาด้วยใจ
หมู่บ้านเราก็จะเข้มแข็ง นะครับมีคณะกรรมการว่ามีโต๊ะทำงานมีโต๊ะทำงานใช่ไหมสาธารณสุขอสม
พวกเรา จะขออาสา คุ้มครองประชารัก
เข้มแข็งสภาพ
ยอมเสีย
ผู้นำ เสาหลักกรรมการ
ถึงแม้สิ้นใจไม่เคยหวั่นเรานั้นมั่นคง
อสถือกำเนิดเกิดจากชาวบ้าน รวมกันต่อต้านศัตรูผู้มาข่มเหง
สู้ด้วยเกียรติไม่เคยคิดเกรง
หมู่บ้าน9 ดีนะครับ
วินัยเราเคร่ง
ข้อดีที่หนึ่งนะครับเป็นการเป็นคนดีนะครับ
กล้าอาสาด้วยใจ พวกเรา จะขออาสา คุ้มครองประชารักแผ่นดินถิ่นที่อาศัย ยอมเสียสละ เลือดเนื้อเพื่อไทย ถึงแม้สิ้นใจไม่เคยหวั่นเรานั้นมั่นคง
อสถือกำเนิดเกิดจากชาวบ้าน รวมกันต่อต้านศัตรูผู้มาข่มเหง
สู้ด้วยเกียรติไม่เคยคิดเกรง วินัยเราเคร่งเก่งกล้าอาสาด้วยใจ